สำหรับชื่อของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเคยเป็นบุคคลที่ได้ถูกจับตามองเป็นอย่างมากในวงการของตำรวจไทย ด้วยการที่เป็นตำรวจดาวรุ่งที่ก้าวขึ้นจนสู่ตำแหน่งรองผบ.ตร.ก่อนที่จะเผชิญกับมรสุมใหญ่จนได้ถูกปลดออกจากราชการ ท่ามกลางข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายของเว็บพนันออนไลน์และการฟอกเงิน รวมทั้งการต่อสู้ทางด้านของกฎหมายที่ได้ยืดเยื้อมานับตั้งแต่ปี 2024 ซึ่งโดยเฉพาะในคำสั่งปลดออกจากราชการ การปฏิบัติราชการที่ลงนามโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ถึงแม้ว่าเขานั้นจะยังคงมีสิทธิ์ในการต่อสู้ในคณะกรรมการคุ้มครองระบบคุณธรรม และศาลปกครองสูงสุดก่อนหน้านั้น แต่กระแสข่าวเรื่องการกลับมานั้นก็ไม่เคยจางหายไปจากสื่อสังคมไทย เพราะถึงแม้ว่าศาลปกครองสูงสุดจะยืนยันความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งปลดแล้วก็ตาม แต่บิ๊กโจ๊กนั้นก็ยังคงเคลื่อนไหวผ่านการฟ้องร้องทางด้านของกฎหมาย ต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและตุลาการที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด พร้อมยังมีมติในคดีใหม่ๆที่ได้สร้างสีสันให้เกิดการอภิปรายในสังคมอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะมีเสียงการวิพากษ์วิจารณ์และการตั้งคำถามถึงแนวทางและแรงจูงใจของบิ๊กโจ๊ก แต่กระแสการกลับมาของเขานั้นก็ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมไทยได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะมันนั้นได้สะท้อนถึงปัญหาในเชิงโครงสร้างของระบบยุติธรรมทางการเมืองในบ้านเรา ตั้งแต่เรื่องของการใช้อำนาจ การตรวจสอบผู้ที่มีอำนาจ และความเชื่อมั่นของประชาชนต่อสถาบันตำรวจ ผลลัพธ์ของการต่อสู้ทางด้านของกฎหมายและภาพลักษณ์ของสาธารณะ